สวัสดีครับ ผมครู Roongroj Utamartra วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Audacity เบื้องต้นนะครับ เป็น อี พี ที่สองแล้ว เริ่มต้นกันเลยนะครับ เราก็มาที่เว็บไซต์ Google นะครับ เพื่อที่จะไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า Audacity A U D A C I T Y นะครับ Audacity กด Enter เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นเว็บไซต์ที่ให้สำหรับดาวน์โหลดโปรแกรม เราก็คลิกเข้าไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะเห็นที่สำหรับดาวน์โหลดสำหรับ Windows Mac โอ เอส แล้วก็ Linux นะครับ มีสามแพลตฟอร์มเลยนะครับ เรามีโปรแกรมหรือถนัดโปรแกรมอะไรเราก็เลือกใช้อันนั้น ในที่นี้ผมก็เลือกใช้ Windows นะครับ แล้วก็คลิกเพื่อที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมดาวน์โหลดเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปไอคอนหูฟังนะครับ แล้วก็มีรูปคลื่นเสียงอยู่ด้านในนะครับ มีคำว่า Audacity เมื่อเราติดตั้งติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกเข้าไปที่โปรแกรม หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตามหน้าจอเลยนะครับ ก็จะมีเมนูสำหรับ pause play stop นะครับ อันนี้ก็ skip เดินหน้าถอยหลังนั่นนะครับ แล้วก็ record หรือบันทึกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยนะครับสำหรับการบันทึกเสียง แล้วก็กดที่ record นะครับ สวัสดีครับ ผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัย วิทยาลัย วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นะครับ นี่ก็เป็นไฟล์เสียงที่ผมบันทึกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังดูครับ สวัสดีครับ ผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัย วิทยาลัย วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา แล้วก็จะได้เสียงมาแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะเห็นว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะเบาไปหน่อยนะครับเราก็กด คอนโทรล A เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาที่ Effect ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการขยายเสียงนั่นเองนะครับ คลิกเข้าไปนะครับเราจะเห็นเมนูที่คำว่า Amplify นะครับ ให้เราคลิกเข้าไป นะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นแถบสไลด์ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนลงไปทางซ้ายเสียงก็จะลดลงนะครับถ้าเลื่อนไปทางขวาเสียงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองทดลองกันเลยนะครับทีนี้ผมก็จะเลือกสัก สองจุดสอง ดี บี นะครับ ถ้าเรากด Allow Clipping ตัวนี้นะครับ ถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะ preview ฟังได้นะครับแล้วก็ลองดูนะครับ สวัสดีครับผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ นะครับก็จะเป็นการขยายขึ้นขยายเสียงขึ้น เราก็จะดูเมนูทางขวามือนะครับอย่าให้แถบสีตรงนี้มัน ขึ้นไปจนแม็กซ์สุดนะครับมันจะทำให้เสียงนี่แตกขึ้นนะครับนั้นก็ให้เราระมัดระวังเสียงตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากว่าเราพอใจแล้วเราก็กด โอเคได้เลยนะครับหรือเราจะใส่ตัวเลขเลยได้ไหมลองดูนะครับ สองจุดหนึ่ง ดี บี อย่างเงี้ย ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีครับผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ นี่นะครับใส่ตัวเลขเข้าไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราพอใจแล้วเราก็กดโอเค แถบเสียงก็จะขยายเสียง สัญญาณขึ้นนะครับ นะ ดู แต่ถ้าหากว่าเสียง มันยังเบาไปเราก็สามารถที่จะ Amplify หรือขยายเสียงได้อีกนะครับคลิก Amplify นะครับเสร็จแล้วก็ เลื่อนไปทางขวาอีกนะครับ แล้วก็กด Preview ดูก็ได้นะสวัสดีครับผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ลองสัก สองจุดสอง นะครับ สวัสดีครับผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ นะครับแล้วก็กด คลิกเข้าไปนะ เสร็จแล้วก็ลองฟังเสียงดูครับ สวัสดีครับผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยวิทยาลัย วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ครับเมื่อได้เสียงความแรงเป็นที่พอใจแล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับว่า เราจะได้ยินเสียงสัญญาณรบกวนหรือ noise ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงลมหรือเสียงแอร์ที่เราเปิดเราสามารถที่จะ ลบหรือว่ากำจัด noise ตัวนี้ทิ้งไปได้นะครับก็ให้เรา คลิกซ้ายนะครับแล้วก็คลุมเลือกที่มันเป็นสัญญาณรบกวนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Effect เช่นเดิมนะครับ มาที่คำว่า Noise Reduction ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ Get Noise Profile ค่า default ตรงนี้ผมก็จะใช้ค่าเดิมของเขานะครับ ผมคลิกไปที่ Get Noise Profile โปรแกรมก็จะจำโปรไฟล์ของ Noise ตัวนี้ไว้แล้วนะครับก็ให้เรา Ctrl A เลือกไฟล์ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่เดิมนะครับเพื่อจะทำการ ตัดสัญญาณเสียง noise นะครับไปที่ Noise Reduction นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็ใช้ค่า default เดิมหมดเลยนะครับแล้วเรามากดโอเคเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกด Noise Profile นะครับมาข้ามมาที่โอเคเลย นะครับเห็นไหมสัญญาณเสียงก็จะเรียบลงเดี๋ยวเราลองฟังดูนะครับ สวัสดีครับผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยวิทยาลัย วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นะครับเห็นว่าสัญญาณเสียงก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ noise ก็เริ่มหายไปแล้ว แต่ถ้าเรายังไม่พอใจเราก็เลือกคลุมอีกรอบหนึ่งนะครับที่ยังมีหนามๆที่มี noise อยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ไปที่ Effect นะครับไปที่ Noise Reduction เหมือนเดิมนะครับ คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ไปที่ Get Noise Profile นะฮะเสร็จแล้วก็ Ctrl A มาที่ Effect มาที่ Noise Reduction นะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับสัญญาณก็จะเรียบขึ้นเดี๋ยวเราฟังอีกรอบนะครับ สวัสดีครับผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยวิทยาลัย วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นี่นะครับเสียงก็จะเรียบขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับการทำสองรอบ ทีนี้ลงไปดูนะครับว่า มีส่วนที่ผมพูดผิดอยู่นะครับนะครับ ลงไปดูนะครับว่าส่วนนี้หรือเปล่าที่พูดผิด วิทยาลัย นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นส่วนที่ผมพูดผิด เราไม่ต้องห่วงนะครับ เวลาการบันทึกเสียงเนี่ยให้เราเนี่ยบันทึกครั้งเดียวให้เสร็จเลยนะครับ พูดผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ พูดต่อไปเลย เดี๋ยวเรามาตัดเสียงออกได้นะครับ ถ้าเราบันทึกเสียง หลายครั้งเนี่ยเนื้อเสียงเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ให้เราบันทึกครั้งเดียวให้เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าวิธีการตัดเสียงที่เราพูดผิดนะครับ ส่วนนี้ที่เราพูดผิดนะครับคำว่าวิทยาลัยเนี่ยนะครับ เราพูดผิดอยู่นะครับ
วิทยาลัย
นะครับ ตรงนี้ก็พูดถูกนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เอาเราจะเอาส่วนนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คลุมตรงนี้นะครับ ส่วนที่เราไม่เอา มาดูนะครับ
วิทยาลัย วิทยาลัย
อ่าส่วนนี้เราไม่เอาเราก็กด delete ได้เลยนะครับ นะครับ เสียงก็จะเลื่อนมาแล้ว อ่า
สวัสดีครับ ผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
ครับ เมื่อเราได้เสียงแบบนี้แล้วนะครับ เราต้องการจะให้เสียงมันกระชับขึ้น เราก็สามารถที่จะ คลุมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ delete นะครับ เสียงก็ขยับมาใกล้กันแล้วนะครับ ถ้าจะทำให้เสียงกระชับขึ้น นะครับ แล้วส่วนท้ายเราไม่เอาเราก็ตัดออก นะครับ ส่วนนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ตัดออก เราลองฟังอีกรอบนะครับ
สวัสดีครับ ผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
นะครับ เราก็จะได้เสียงที่เราต้องการแล้ว ทีนี้มันยังมีเอฟเฟกต์ ปรับเสียง ถ้าเราไม่ชอบเสียงของเราเอง เราจะปรับเสียงของเราเองให้เป็นเสียงในแบบอื่น ได้อีกหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เราก็กด Ctrl A นะครับ เลือกทั้งหมดนะ เดี๋ยวเรามาเซฟโปรเจกต์ไว้นี่ก่อนนะ เซฟโปรเจกต์ที่เราสร้างไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหายไปนะครับ ให้เซฟโปรเจกต์ ที่เราสร้างไว้ก่อน ผมจะใช้คำว่า test สองก็แล้วกันนะครับ test สอง เซฟ นะครับ test สองเราได้ไฟล์ต้นฉบับไว้แล้วนะครับ ก็ให้เซฟไว้ เสร็จแล้วเนี่ยเราไปดูว่าสามารถที่จะทำเอฟเฟกต์อย่างอื่นได้อีกไหม เราไปเลือกที่เอฟเฟกต์นะครับ ที่คำว่า change speed นะครับ ตัวนี้ change speed อ่า เสร็จแล้วเราคลิกเข้าไป ถ้าเรามีสไลด์ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนไปทางขวาเนี่ยมันจะทำให้เสียงเร็วขึ้น ถ้าเลื่อนมาทางซ้ายทำให้เสียงช้าลง ก็จะได้เสียงไปอีกรูปแบบหนึ่งที่เรา ไม่เคยเห็นนะครับ ที่เป็นเสียงของเราเองเนี่ยนะครับ เราลองดูผมเลื่อนลองเลื่อนไปทางขวานะครับ แล้วผม preview ดู
สวัสดีครับ ผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
นี่นะครับก็จะเร็วมากเลยนะครับเลื่อนหลักกลับไป ลอง preview นะครับ
สวัสดีครับ ผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีสำนักงานคณะกรรมการ สวัสดีครับ ผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีสำนักงาน
นะครับเสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับเพิ่มความเร็ว ถ้าช้าเราก็ไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ preview แล้วก็ฟังดูครับ
สวัสดีครับ ผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์วิ
นะครับ
สวัสดีครับ ผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัย
นี่นะครับเสียงเอฟเฟกต์ก็จะมีทั้งช้าทั้งเร็วเราสามารถที่จะไปปรับใช้กับงานของเราได้ ฮะ แต่เบื้องต้นผมก็ cancel ไปนะครับเป็นเอาเสียงเป็นต้นฉบับไว้เสร็จแล้วเราจะ export ไฟล์ตัวนี้เพื่อไปใช้งานเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม หรือว่าไฟล์ wave นะครับเราก็ไปที่ไฟล์ นะครับไปที่ export นะครับเป็น เอ็ม พี สาม ก็ได้นะครับเป็นไฟล์ wave ก็ได้นะครับไฟล์ wave ก็จะให้ไฟล์เสียงที่สมบูรณ์กว่า เอ็ม พี สาม นะครับ เอ็ม พี สาม จะเป็นไฟล์ขนาดเล็กนะครับถ้าเป็นที่นิยมใช้นะครับคราวนี้เราก็จะเอาไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับซึ่งมีขนาดเล็ก คลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับตอนนี้มีไฟล์อยู่แล้ว test สองเนี่ยนะครับ ผมก็จะให้มันทับไฟล์เดิมเลยนะครับ นะครับ เราก็จะได้ไฟล์เป็น เอ็ม พี สาม แล้วนะครับรวดเร็วมากเลย ไปดูนะครับผมเซฟไว้ที่ เอ เอส test สอง นะครับเดี๋ยวไปฟังดู
สวัสดีครับ ผมครู Roongroj Utamartra สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
นะครับเราก็จะได้ไฟล์เสียง เอ็ม พี สาม ไปใช้งานแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับผม